สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องสวนเกษตรมือใหม่นะครับ จริงๆก็ ไม่ใช่ช่องใหม่แล้วนะครับ เดิมก็ใช้ ชื่อนามสกุลของตัวเองเป็นชื่อช่องนะครับ แต่ก็คิดว่า น่าจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ให้มันตรงกับ ความชอบ นะครับของเจ้าของช่องคือของผมเองนะครับ <laughs> คือเป็นคนที่ชอบ ปลูกต้นไม้ปลูกผักนะครับ กินเองนะครับ ขอไหนๆก็ เปิดช่องใหม่แล้วนะครับเปิดชื่อช่องใหม่นะครับ ก็ขอทบทวนความจำหน่อยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้ก็ มีพื้นที่ประมาณ งานครึ่งนะครับ พื้นที่ประมาณงานครึ่ง นะครับ ก็ได้ซื้อไว้ เป็นที่ของตัวเองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนชอบปลูกผักปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับ เดิมก็ พักอยู่ รวมถึงปัจจุบันด้วยนะครับปัจจุบันก็พักอยู่ บ้านพักข้าราชการนะครับ ซึ่งก็ มีพื้นที่ที่จะ ปลูกอะไรไม่ได้มากนะครับไม่ได้มาก นะครับเพราะนั้นก็เลย เตรียมพื้นที่ตรงนี้ไว้เผื่อไว้หลังเกษียณนะครับหลังเกษียณอายุราชการก็ เลยมาเตรียมพื้นที่ของตัวเองไว้ก่อนนะครับ จากเดิมนะครับจากเดิมตอนแรกเลยเนี่ยนะครับ ตรงนี้ เป็น ที่ที่รกร้างมากนะครับรกแล้วก็ลุ่มนะครับ ทั้งรกแล้วก็ต่ำนะครับ แล้วก็ได้มาปรับปรุงนะครับ โดย รื้อออกทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาดินมาถมนะครับเอาดินมาถม นะจึงเป็นพื้นที่ที่ นะ ดูดี อย่างที่เห็นนะครับนะ แต่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ อยู่ตรงกลาง ใกล้ๆตลาดบางสะเลนะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ โดยที่รอบๆนี่ก็เป็นบ้านพักเป็น รีสอร์ท ไปหมดแล้วนะครับ เหลือที่ผมอยู่ที่เดียวตรงนี้ที่เป็นป่ากล้วยนะครับนะ แรกเริ่มเลยนี่ก็ เริ่มโดยการปลูกกล้วยนะครับ พอได้พันธุ์กล้วยอะไรมาก็ เอามาปลูก ให้เต็มพื้นที่ก่อนนะครับ ปลูกให้เต็มพื้นที่ ไม่ว่าได้หน่อกล้วยอะไรก็เอามาปลูกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันจึง กล้วย ที่ผมปลูกนี่ก็ มีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับนะหลายสายพันธุ์ด้วยกัน นะ แล้วก็ ตรงนี้ถือว่าเป็นต้นไม้อาจจะว่าเป็นต้นไม้ต้นแรกเลยนะครับเป็นต้นแรก ก็เป็นผักชายาหรือ ผักชูรส ผักคะน้ากินใบมะละกอกินใบนะครับเรียกได้หลายชื่อนะครับ ผมก็เอามาปลูกไว้เป็นแนวเขต ที่ติดอยู่กับถนนตรงนี้นะครับ เป็นแนวเขต ตรงนั้นก็ทำไว้เป็นช่องที่สำหรับเอารถเข้ามาจอด นิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็หลังจากปลูกต้นนี้แล้วก็ ถัดมาก็เอากล้วยมาลง นะครับ จนเต็มพื้นที่นะครับจนเต็มพื้นที่ นะกล้วยที่ลงก็จะมีอะไรมากครับ ลงไว้จนไม่รู้นะครับว่ากล้วยพันธุ์นี้เป็นกล้วยอะไรนะกล้วยพันธุ์อะไรนะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีผู้รู้ ผู้ที่ทำสวนกล้วยนะครับมาเห็นเข้านะครับก็บอกว่า มันน่าจะเป็นกล้วยประเภทกล้วยนมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากล้วยนมอะไรครับ กล้วยนมสาวกล้วยนมหมีนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ว่านี้มันคือกล้วยอะไรนะครับ ปลูกจน ออกเครือแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่ากล้วยอะไรนะครับ นี่ก็กล้วย หนึ่งชนิดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชนิดก็ เป็นกล้วย อันนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ผู้ที่ทำสวนกล้วยก็มาเห็นก็บอกว่า เป็นกล้วยน้ำไทยนะครับกล้วยน้ำไทย นะครับ อันนี้อีก1,000นะครับ 1,000 อันนี้ก็ กำลังจะออกเครือ อีกหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า พันธุ์อะไรเช่นกันนะครับนะ น่าจะเป็นประเภทกล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้ นะ มีกล้วยอะไรอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นนี้เป็นกล้วย ไข่กำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก น้องที่แผนกให้มานะครับนะกล้วยไข่กำแพงเพชร นะ อันนี้ก็เป็น กล้วยหอมนะครับอันนี้เป็นกล้วยน่าจะเป็นกล้วยหอมนะครับ มีอะไรอีกครับมีกล้วยอะไรอีก อันนี้ขอแนะนำต้นกล้วยก่อนนะครับอันดับแรก นะ เพราะว่าเป็นพืชที่เอามาลงเป็น อย่างแรกนะครับนะอันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ ก็น้องที่แผนกให้มาเหมือนกันนะครับ ต้นนี้เป็นกล้วยหอมที่ต้นสูงใหญ่ที่สุดนะครับ ข้างในก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ อันนี้ก็เอามาล่าสุดเป็น น้องบอกว่าเป็นกล้วยหอมมาเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ชนิดต่อไปนะครับ ต้นชนิดต่อไปก็เป็นอันนี้เป็นอะไรครับมันเบอรี่นะครับ มันเบอรี่ก็เอามาปลูกไว้2ต้นนะครับนี่เป็นต้นแรกนะครับ แล้วก็ต้นนี้อีกที่เอามาลงมาพร้อมกันนะครับอันนี้เป็น อินทผลัมนะครับ ที่ ฝังเมล็ดไว้ นานมากจนลืมนะครับ พอมันขึ้นมาก็ พอนึกได้ว่าน่าจะเป็นอินทผลัมนะครับ ก็เลยเอามาลงไว้ แล้วก็ เพาะจากเมล็ดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีลูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับเอามาลงไว้1ต้นนะครับ ตรงมุมพื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นชนิดต่อไปที่เอามาปลูกไว้นะครับก็คือเป็นมะละกอนะครับ มะละกอ อาจจะเป็นมะละกอพันธุ์แขกดำนะครับ ก็เอาลงไว้ หลายต้นด้วยกันนะครับ ก็ได้กิน ไปหลายลูกแล้วนะครับนะ ออกลูกให้กินแล้วนะครับออกผลให้กินแล้วนะนี่ นะครับ อันนี้นะครับ นี่ ชนิดต่อไปก็นี่ครับเป็นตะไคร้ นะก็ ปลูกไว้1กอนะครับกอใหญ่ๆปลูกไว้จน กอใหญ่แล้วไม่ได้มาตัดไปกินนะครับเพราะว่า ในบ้านพักราชการก็มีกินอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มาตัดไปกินนะครับ ก็เลยกอก็ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ ก็พอดีได้พันธุ์พริกขี้หนูป่านะครับ เม็ดเล็กมาก แต่รสจะเผ็ดน่าดูนะครับ ก็เอามาปลูกไว้ ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ อันนี้ พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนู อันนี้ก็เป็นขนุนนะครับขนุนหนึ่งต้นนะครับปลูกไว้ นะครับ อันนี้ก็เป็นน้อยนานะครับ เอาน้อยนามาลงไว้ สองต้นนะครับ ส่วนใหญ่จะลง ต้นไม้ยืนต้นเนี่ยจะลงไว้ประมาณข้างๆพื้นที่นะครับเพราะว่า ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าบริเวณตรงกลางนี่จะ ปลูกสิ่งก่อสร้างที่พักตรงไหนยังไม่ทราบยังไม่ได้มีโครงการนะครับ ตอนนี้ก็ทำสวนไว้ก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นมะกรูดนะครับนี่ ลงมะกรูดไว้หนึ่งต้นนะครับ สองต้นนะครับฝั่งนี้ต้นหนึ่งฝั่งนู้นต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ อันนี้เป็นไม้ประดับที่เขาให้มา จันผาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ฝังไว้หนึ่งกอนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นมะนาว นะครับ เป็นมะนาวแป้นลำไพก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับก็เสียบยอดมานะครับ สภาพใบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เป็นแคงเกอร์นั่นเองนะครับ แป้นลำไพจะ ไม่ค่อยทนกับโรคแคงเกอร์นะครับ แต่ต้นนี้ เป็นมะนาว ทูนเกล้าไร้เมล็ดนะครับ ทูนเกล้าไร้เมล็ดก็ ตอนมาจากในบ้านพักราชการนะครับ ตอนเสร็จก็ เสริมรากโดยใช้ ตอส้มโอนะครับ ตอส้มโอเสริมรากไว้ ก็กำลังจะแตกยอดเจริญงอกงามนะครับ ก็ อันนี้ก็เพิ่งเอามาลงเหมือนกันอันนี้เป็น อะไรนะนึกไม่ออก <laughs> คนทางบ้านให้มาลงไว้นะครับ ดอก อะไรนะ นึกนะดูนึกไม่ออกเอามาปลูกไว้แล้วก็นึกไม่ออกดูดิครับ โอ้ อันนี้เพิ่งลงไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นส้มโอที่ ไม่ได้เสริมราก นะครับ เอามาลงไว้ต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคา นะครับคา นะครับ ลงไว้หนึ่งกอนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยเล็บมือนางนะครับกล้วยเล็บมือนางนี่เพิ่งเอามาลงเมื่อสักครู่นี้เองครับพอดีเพิ่งได้หน่อมานะครับ ก็เอามาลงไว้ ส่วนอันนี้ก็เป็น ย่านางนะครับ กอย่านางนะครับ ก็ขุดมาฝังไว้เพื่อ เวลาทำต่อไปถ้าเกิดว่าทำข้าวทำอะไรกินก็จะได้ไม่ต้องไปหา ไก่นะครับ ได้รอบๆบ้านนี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรล้างจืดนะครับ สมุนไพรล้างจืด ตอนที่อยู่ในบ้านพักข้าราชการก็ ใช้ล้างจืดตัวนี้นะครับช่วย ชีวิตสุนัขนะครับที่ได้รับ โดนยาเบื่อนี่หลายตัวเลยนะครับ ช่วยชีวิตได้หลายตัวเลยนะครับ ก็เลยเอามาปลูกไว้1กอนะครับนะ1กอ อันนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ อันนี้ซื้อมาจากออนไลน์ไม่รู้ว่าใช่จริงหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วก็อยากจะ มีไผ่เลี้ยงเอาไว้ ใช้ประโยชน์โดยใช้ต้นนะครับเอามาใช้ประโยชน์ อาจจะเอามาค้ำกล้วยมั่งอะไรมั่งอะไรง่ายๆนะครับนะ ก็ปลูกไว้แตกหน่อขึ้น สูงแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นแคเตี้ยนะครับ ต้นแคเตี้ยก็เอามาลงไว้1ต้นนะครับ1ต้น อันนี้ก็เมื่อเอามาลงไว้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นขี้เหล็ก นะครับก็พอดีว่า คนทางบ้านชอบกินนะครับ พอทำมาก็เรามีโอกาสได้กินด้วยก็เลย หามาปลูกไว้1ต้นนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ อันนี้ซื้อออนไลน์มาลงไว้นะครับก็กำลังจะแตกหน่อนะครับกำลังแตกขึ้นมานะครับ ส่วนหลุมนี้นะครับ หลุมนี้ก็ปลูกอ้อยไว้นะครับ ทำอ้อยไว้จนออกรากแล้วก็เอามาฝังไว้นะครับแต่ก็ หน่อยังไม่พ้นดินนะครับในโอกาสต่อไปก็จะโพสให้ดูนะครับ ต้นต่อไปที่ปลูกไว้ก็คือชะอมนะครับ อันนี้ชะอมนะฮะ จริงๆตอนที่ปลูกชะอมนี่ก็ไม่ได้หวังว่าจะปลูกชะอมอย่างเดียวนะครับ ปลูกต้นนี้ด้วยนะครับ นะ นี่ครับเป็นผักหวานป่านะครับ เพาะจากเมล็ด นะเพาะจากเมล็ดนะครับ เอามาลงไว้ใต้ต้นชะอมนะครับ ลงไว้ทั้งหมด9เมล็ดนะครับ9เมล็ดตอนนี้ก็ งอกพ้นดินมาแล้ว8แล้วนะครับ8เมล็ดมีอยู่เมล็ดเดียวนะครับที่เน่าเสียนะครับ ลงไว้9นะครับ นะได้8ก็ถือว่า ดีใจนะครับดีใจมากที่ นี่ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ที่ปลูกไว้ใต้ต้นชะอมนะครับ ใต้ต้นชะอม อันนี้ก็เป็นมะกรูดอีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นมะกรูดอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่อยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะครับกับต้นเมื่อกี้ นะ นี่ก็ผักหวานป่า ที่อยู่ใต้ต้นชะอมนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเป็นมะม่วง3ฤดูนะครับ อันนี้เพาะจากเมล็ดนะครับนะอันนี้เพาะจากเมล็ดก็มาปลูกไว้ นะเผื่อเอาไว้ตำน้ำพริกนะครับ มีอะไรอีกครับ อันนี้ก็เป็น ขมิ้นขาวนะครับ เอาขมิ้นขาวมาฝังไว้ก็ แตกขึ้นมานะครับเป็นแถวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่ง แตงโมนะครับฝรั่งไส้แดง นะครับก็ซื้อออนไลน์มา1ต้นนะครับ ก็หวังว่า จะเอาไว้ขยายพันธุ์นะครับปลูกต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ใต้ต้นชะอมเหมือนกันนะครับ ใต้ต้นชะอมก็มีผักหวานป่าอีกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงอีกหนึ่งต้นอันนี้เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ เสียบยอดนะครับซื้อมาออนไลน์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นชะอมที่ ผักหวานป่า1เมล็ดที่ไม่รอดนะครับ1เมล็ดที่เน่าก็เหลือแต่ต้นชะอมต้นเดียว นะครับก็ไม่เป็นไร นะครับ ต้นอื่นๆก็ ปลูกเป็นแถวไว้ในลักษณะนี้นะครับข้างกำแพง นะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับเป็นกล้วยหอม อันนี้ก็ชะอมอีกหนึ่งต้นนะครับ ชะอมอีกหนึ่งต้นแล้วก็ นี่จะเห็นนะครับ ผักหวานป่านะครับผักหวานป่า เพิ่งขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับ ยอดเลยหักไปแต่ก็กำลังจะแตกใหม่นะครับ แต่จะแตกช้ามากนะครับผักหวานป่าเพราะเมล็ดจะค่อนข้างช้านะครับนะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงหนึ่งต้น นะครับ อันนี้เป็นมะม่วงอะไรเนาะ อันนี้เพาะจากเมล็ดเหมือนกันนะครับ มะม่วง จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> เอามาลงไว้นะครับ ลงนานจัดจะจำไม่ได้แล้วครับ อันนี้ก็ชะอมอีกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ ที่ เพิ่งกำลังจะโผล่พ้นดินขึ้นมานะครับ นะนิดเดียวเองนะครับ จะเห็นว่า ทุกต้นนะครับ ทุกต้นที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยเพาะ ตอนนี้อายุประมาณ3 เดือนกว่านะครับ ทุกเมล็ดนะครับ3 เดือนกว่า นะ จะเห็นว่าบางต้นก็โผล่พ้นดินขึ้นมายาวแล้วแต่บางต้นก็เพิ่งจะขึ้นมานะครับ จะช้ามากนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมอีกหนึ่งต้น แล้วอันนี้อะไรอันนี้ มะม่วง เขียวเสวยนะครับอันนี้เป็นเขียวเสวย เขียวเสวยเสียบยอดเหมือนกันนะครับ ก็ลงไว้หนึ่งต้นนะครับ นี่ก็ชะอมอีกหนึ่งต้นนะครับ ชะอมอีกหนึ่งต้นแล้วก็มีผักหวานป่าใต้ต้นชะอมอีกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ก็ชะอมอีกหนึ่งต้นเหมือนกันนะครับ ชะอมอีกหนึ่งต้นต้นสุดท้ายนะครับ ต้นสุดท้ายนี่ นะ ผักหวานป่าเหมือนกันนะครับกำลังขึ้นมานะฮะ ทั้งหมดก็ได้8ต้นแล้วนะครับ ผักหวานป่านะครับ ปลูกไว้8เมล็ด9เมล็ดนะครับ ปลูกไว้9เมล็ด ขึ้นมา8นะครับ พอขึ้นมาแรกๆก็ครอบไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อบังแดดนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นมาสุด ฝาครอบนี้ก็ค่อยเอาออกนะครับให้ ชะอมเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ให้ชะอมเป็นพี่เลี้ยง นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น ต้นไม้ และ ต้นกล้วยต้นผักต่างๆนะครับที่ ผมได้ปลูกไว้ นะ สวนเกษตรมือใหม่นะครับมือใหม่จริงๆนะครับ บางต้นนี้ก็จะปลูกแบบ ปลูก ฝังลงดินเฉยๆนะครับ โดยเฉพาะบริเวณตรงกลางนี่ ดินที่ถมใหม่นี่จะค่อนข้างแข็งมากนะครับ พอดินแข็งมากก็ กล้วยจะไม่ค่อยเจริญเติบโตนะเพราะดินแข็ง นะครับพอดินแข็งก็ ทำยังไงดีนะครับ พอดีก็มีขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำเปล่าๆอยู่หลายขวดนะครับผมก็ทำในลักษณะ นะอย่างนี้นะครับ นะ เอาขวดน้ำ โดยเจาะนะครับ เจาะบริเวณฝานะครับ แล้วก็ตัดบริเวณก้นนะครับ เจาะที่ฝา นะครับเจาะที่ฝาด้านในนะครับนะเจาะไว้ รูใหญ่หน่อยนะครับรูใหญ่หน่อย แล้วก็เอามาขุดนะครับ ฝังไว้ที่โคนของต้นกล้วยนะครับ ฝังไว้ที่โคนของต้นกล้วยเสร็จแล้วผมก็จะเอาดินนะครับเอาดินใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ เอาดินใส่ลงไปเล็กน้อยแล้วก็เวลารดน้ำผมก็จะเอาน้ำใส่ไปนะครับ ใส่ไปน้ำที่ใส่ลงไปนี่ก็จะค่อยๆซึมลงไปนะครับ จะไม่ ซึมหายลงไปทีเดียวนะครับนะ ก็จะ ความคิดของผมนะครับก็จะช่วยให้ น้ำเนี่ยซึมลงไป ใต้ดินได้ลึกๆนะครับเพราะดินมันจะแข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ทำลักษณะนี้ เวลาเอาน้ำลดนะครับ น้ำจะไหลออกด้านข้างไปหมดนะครับจะไม่ค่อยซึมลงไป ที่โคนกล้วยมากนักนะครับนะ ก็หลังจากที่ผมทำลักษณะนี้นะครับ ผมทำลักษณะนี้ก็ต้นกล้วยที่ เดิมมันต้นเล็กนะครับไม่เจริญเติบโต นะครับ ก็ดูเหมือนว่ามันจะ มีความชุ่มชื้นดีขึ้นนะครับนะเจริญเติบโตขึ้นมาได้เลยนะครับ เดิมนี้ต้นเล็กมากนะครับต้นนี้ นะพอเอาผมทำลักษณะนี้นะครับ นะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมใส่น้ำเต็มนะครับ ตอนนี้ก็น้ำมันซึ ยุบลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ยุบลงไปครึ่งหนึ่งยังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นความชุ่มชื้นก็ยังมีอยู่นะครับ ต้นนี้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน นะ เดิมแตกขึ้นมาเหมือนจะไม่รอดนะครับดินตรงนี้แห้งมากนะ ผมก็ทำลักษณะนี้ นะก็ แตกยอดขึ้นมาเขียวขึ้นมาเลยนะครับนะเขียวขึ้นมาเลย นะนอกจากจะทำตรงนี้แล้วก็เอาหญ้ามาคลุมด้วยนะครับ นะหญ้าที่ผมตัด นะตัดในส่วนนี้ตัดหญ้าเสร็จก็เอาหญ้ามาคลุมที่โคนกล้วย นะก็น่าจะมีผลทำให้ ต้นกล้วยนี่ได้รับความชุ่มชื้นด้วยนะครับนะนอกจากจะ ใช้ขวดน้ำฝังไว้แล้วนะครับ นะ อันนี้ก็ นะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ ขยายไว้ขวดนึงแล้วก็มาวางไว้นะครับ วางไว้ก็ เวลามารดน้ำผมจะมา เต็มที่ส่วนใหญ่หลังๆนี่จะมาเกือบทุกวันนะครับนะ ถ้าฝนไม่ตกผมจะรดน้ำเกือบทุกวันนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ที่ทำไว้นะ ในบ้านพักราชการก็ทำไว้หลายขวดนะครับเลยก็เอามาไว้ตรงนี้ขวดหนึ่ง นะครับก็แดงแล้วนะครับเกือบจะใช้ได้แล้วนะครับ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอ ให้รายละเอียดนะครับสำหรับ นะเปิดตัวสำหรับ สวนเกษตรมือใหม่นะครับสวนเกษตรมือใหม่ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับ ก็ขอฝาก พี่น้องนะครับช่วย กดติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะผมมี อะไรก้าวหน้าก็จะพยายามถ่ายคลิปมาให้ชมกันต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ